สวัสดีครับลาเต้ครับ
สวัสดีครับ คิมครับ
วันนี้พวกเราก็จะมา
ร่วมกิจกรรม PraewCharity สำหรับเต้ก็เป็นครั้งที่สองใช่ไหม แต่สำหรับผมก็เป็นครั้งแรกครับปีนี้
ใช่ เดี๋ยวเราจะวาดรูปลงเสื้อกันนะครับยังไม่บอกว่าเรามาคอนเซปต์อะไรกัน
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าเสื้อที่เราจะวาดวันนี้ก็คือจะนำไปประมูลนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะนำไปช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่าพวกเราจะวาดอะไรลงไปบนเสื้อบ้างนะครับ
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลย
เป็นสไตล์
เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน เขาสื่อออกมาตรงกับคอนเซปต์เราเลย เราก็เลยว่างั้นก็ยืมมือหน่อย ร่วมด้วยช่วยกันครับ
เพราะว่ามือเขาอยากให้มือผมเปื้อนสีอีกรอบนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ พี่ไม่ถนัดซ้ายไง
โอ้โหผมไม่น่าผมยังเขียนได้เลย
ก็เต้เก่งไง โอเค thank you เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม
ได้เลยอันนี้ด้านหน้า
นี่นะครับ
ก็คือคิมอ่ะเป็นคนชอบ <coughs> สีเขียวอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ชอบไดโนเสาร์ด้วย อันนี้จะเป็น signature ของเราเลย ก็คืออีโมจิไดโนเสาร์ครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจสีเขียวครับ ก็เป็นสีโปรดเหมือนกัน ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นมือตัวเองด้วย แล้วก็มือเขาครับ
โอ้มือพี่ใหญ่อะเนี่ย
ยืมเขามา คือสิ่งแวดล้อมอ่ะมันจะดีได้ก็คือเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผม อืม แล้วของเต้ล่ะ
เป็นมือนะครับเพราะว่าผมอยากให้มันศิลปะหน่อย
อ่า ศิลปะ
เราควรช่วยกัน
เรา อืม
โดยเริ่มจากตัวเราครับผมแล้วก็
ได้ครับ
คนอื่นก็น่าจะตามกันมา
ใช่ครับ
เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับใครที่สนใจเสื้อของพวกเรานะครับก็สามารถประมูลได้ในช่องทาง
ออนไลน์ของแพรวนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะนำไปสมทบมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมครับผม มาร่วมทำบุญไปด้วยกันนะครับ
ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับเชิญเลยครับ
นี่ครับ เอาตัวนี้ครับ เอาตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ
ตัวนี้สวยกว่านิดนึงครับ
ได้เยอะ
<laughs>